สามชั้นนุ่มๆไม่ต้องใส่น้ำมัน หอมกลิ่นน้ำปลา หมูสามชั้น หั่นเป็นชิ้นๆหั่นเลย ตั้งกระทะไม่ต้องใส่น้ำมัน หมูสามชั้นที่หั่นไว้ใส่เลย ไฟแรงเกินเบาก่อน นี่นะครับน้ำมันเขาเริ่มออกมาแล้ว ก็จะคั่วไปเรื่อยๆอย่าหยุด การหั่นหมูก็ให้หั่นชิ้นใหญ่ๆหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าเกิด ชิ้นเล็กเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะแห้งหดแข็งนะครับไม่อร่อย นี่นะครับก็ต้องแบบใหญ่ๆอ่ะอืม มันจะได้มีความนุ่ม ตอนนี้หมูของเราก็สุกแล้วนะครับ หนังกำลังนุ่มๆนะครับถ้าเกิดว่าเปลี่ยนสีไปมากกว่านี้เนี่ยหนังก็จะเหนียวไม่ใช่แข็งนะครับหนังเหนียวเลย ต่อไปก็จะการปรุงรสนะครับก็จะใส่ น้ำตาลปี๊บ แล้วก็จะมีน้ำปลานะครับน้ำปลา หนึ่ง สอง สาม สี่ น้ำปลาเนี่ยใส่ไปสี่ช้อน แล้วก็จะมีเพิ่มความเข้มข้นด้วยซอสหอยนางรมนะครับ ใส่ไปสองช้อน โอเค เสร็จแล้วก็ทำการคั่วต่อ กำลังนุ่มเลยนะครับเนื้อกำลังนุ่ม เนี่ยเคี้ยวอยู่เนี่ย แล้วก็ หนังก็ยังนุ่มอยู่ นี่นะครับให้เขาเปลี่ยนสีแบบนี้เลย ไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสามชั้นคั่วน้ำปลานะครับสูตรนี้ก็นุ่มนวลเลยนะครับทั้งเนื้อทั้งหนังนะครับไม่ต้องมาให้เป็นเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลนะครับอย่างนั้นเนี่ยหนังเหนียวเนื้อก็จะแข็ง เอาแบบนี้นะครับนี่ครับนุ่มนวล สามชั้นคั่วน้ำปลาขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ ก็มีทั้ง ติดมันติดหนัง แล้วก็เนื้อล้วนๆนะครับทีนี้ก็ตักเนื้อล้วนไป ชิ้นหนึ่งนะครับขอเป็นแบบ ติดหนังนะครับติดหนังครับ ไหนวะนี่หนังอ่ะอ่าอ่าอ่ากินเปล่าๆเลยดูดิว่า นุ่มนวลไหม นุ่มนวล หนังไม่เหนียว เนื้อไม่เหนียว เนี่ยกินยังไงวะเนี่ยกินไม่พูดไม่จาเลย ไปครับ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 เออ
ดำเลยนะ แกดำเลยนะ
อืม
ร้อนเลยนะ